ผู้เกิดวันพฤหัสบดี พื้นฐานดวงเป็นคนเจ้าชู้ไม่เลือกหน้า ให้บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องนี้มีสิริมงคลแก่ตัว สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว พุทธมงคลคาถา ผู้เกิดวันพฤหัสบดี ก่อนจะไปรับฟังและสวดพุทธมงคลคาถาไปพร้อมกัน ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ บทสวดมนต์ประจำวันเกิด วิถีชีวิตชาวพุทธไทย มีความใกล้ชิดกับพระรัตนตรัยอย่างแยกไม่ออก นั่นเป็นเพราะโบราณอาจารย์ได้คิดหาวิธีการให้คนใกล้ชิดพระศาสนาไว้หลายอย่าง เช่นวันเกิด ยังกำหนดบทมนต์ให้สวดภาวนา ด้วยว่าจะได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในการดำเนินชีวิต ให้พบความเจริญก้าวหน้าปลอดภัยจากภัยยันตรายทั้งหลายนั่นเอง พุทธมงคลคาถาผู้เกิดวันพฤหัสบดีมีดังนี้ ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตังโมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวะเนจรา จิรัสสังวายมันตาปิ เนวะสักขิงสุคันหิตุง พรัมมะมันตันติ อักขาตัง ปาริตตันตัม พะนามะเห สวดสิบเก้าจบ แล้วต่อด้วยคาถาบูชาเทวดาพระพฤหัสบดี เพื่อสะเดาะเคราะห์ระงับทุกโศกโรคภัย สัพพะเสนียดจันไรทั้งปวงดังนี้ อิติปิโสภควา พระพฤหัสปติจะมัสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพะยัง สัพพะโรคัง วิชัชชะเย สัพพะลาภัง ภวะตุเม ผู้เกิดวันพฤหัสบดี พื้นฐานดวงเป็นคนเจ้าชู้ไม่เลือกหน้า ให้บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ ถือเอาเหตุการณ์ตอนที่พระพุทธองค์ทรงตั้งพระทัยหนักแน่นว่า ถ้าไม่ตรัสรู้จะไม่ทรงลุกขึ้นจากที่บำเพ็ญเพียร ทำให้ได้คิดว่าเกิดเป็นคนต้องหนักแน่นเข้าไว้ เพราะคนหลายใจใครก็ไม่อยากคบหา จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องนี้มีสิริมงคลแก่ตัว และดาวพฤหัสบดียังบ่งชี้ถึงความเป็นคนมีปัญญา ท่านจึงสอนให้ทำสมาธิที่เหมาะแก่การเสริมความรู้แจ้งเห็นจริงได้ดียิ่งขึ้น นั่นคือ กรรมฐานที่ต้องใช้ปัญญาพินิจพิจารณา เช่น มรณาสติกรรมฐาน พิจารณาสังขารร่างกายว่ามีความตายเป็นที่สุด จะทำให้หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกสรรพสิ่ง เมื่อสวดมนต์จบแล้ว ควรทำสมาธิภาวนา เพื่อเพิ่มพลังใจของตน ให้แน่วแน่มั่นคงยิ่งขึ้น ทำไมต้องฝึกหัดทำใจ เพราะใจเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดการกระทำ พูด คิด ทุกอย่าง การฝึกใจท่านสอนไว้ว่าไม่มีอะไรดีกว่าการทำสมาธิ เพราะสมาธิหมายถึงการตั้งใจมั่น ซึ่งมีหลายรูปแบบ แต่ในที่นี้ขอแนะวิธีทำสมาธิ ด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออก เรียกว่าเจริญอานาปานสติ เนื่องจากลมหายใจเป็นสิ่งที่อยู่โดยธรรมชาติ มีกันทุกคนจึงทำได้ทุกที่ไม่จำกัดเวลา การฝึกหัดใจด้วยสมาธิ มีวิธีการปฏิบัติเบื้องต้นดังนี้ ให้นั่งขัดสมาธิราบ โดยใช้ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หงายฝ่ามือทั้งสองขึ้น นั่งตัวให้ตรง ดำรงสติอยู่เฉพาะหน้า หลับตาลง เอาจิตมาจับที่ปลายจมูก กำหนดลมหายใจเข้าออกของตน พร้อมกับบริกรรมพุทธคุณอยู่ในใจ ขณะหายใจเข้ากำหนดว่าพุทธ หายใจออกกำหนดว่าโธ กำหนดลมหายใจ และพุทธคุณพร้อมกันไปอย่างนี้ จนจิตสงบนิ่ง ก็ไม่ต้องใช้คำบริกรรม แต่เมื่อจิตฟุ้งซ่านขึ้น ก็ใช้คำบริกรรมพุทโธ ดึงจิตกลับมาที่เดิม เมื่อออกจากสมาธิจึงสวดบทแผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลต่อไป เรื่องเล่าชาวพุทธ พุทธมงคลคาถา ผู้เกิดวันพฤหัสบดี ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง